สภาการศึกษาถือว่าเป็นหน่วยงานที่กำกับและดูแลเรื่องนโยบาย จัดทำแผนการศึกษาชาติ ถือว่าเป็นองค์กรที่เราต้องมาทำการขับเคลื่อน โดยเชิญชวนนะครับ ภาคีเครือข่าย ที่มีศักยภาพสูงนะครับหรือเป็นติ้งแตง ในการที่รวบรวมองค์ความรู้จากทุกภาคส่วนมาไว้ที่สภาการศึกษา ในความคิดของผมนั้นก็วางไว้4กรอบความคิดด้วยกัน เรื่องที่1นั้นก็คือเรื่องกฎหมายพรบการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งมีการร่างไว้แล้วนะครับ ก็ผ่าน คณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านณัฐพล ทีปสุวรรณนั้น ได้ให้สภาการศึกษาช่วยตรวจสอบในการดำเนินการ วันนี้ทำเรื่องบูปินนะครับหรือพิมพ์เขียวเรื่องกฎหมายทุกฉบับนะครับที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพื่อออกมาสู่การทำงาน โดยให้กฎหมายทุกฉบับนั้นมีความสอดคล้องกัน จุดเริ่มต้นคือพรบการศึกษาแห่งชาติ เรื่องที่2นั้นที่ผมได้วางแนวและวางแนวความคิดไว้ของการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งวันนี้แนวความคิดการปฏิรูปการศึกษานั้นมีหลายแนว แนวแรกนั้นกอปสนะครับ คือคณะกรรมการอิสระเพื่อปฏิรูปการศึกษา ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะครับ ก็ได้กำหนดไว้มีแผนเรียบร้อยแล้วเข้าครม.อย่างไรก็แต่ครับ ผมได้นัดหมาย ท่านประธานทั้งสองท่าน ท่านประธานคณะแรกคือคณะกรรมการอิสระเพื่อปฏิรูปการศึกษานั้น คุณหมอนายแพทย์จรัส สวรรณเวลาท่านเป็นประธานนะครับ คณะที่สองนั้นท่านอาจารย์วรากรสามโกเศศ ท่านเป็นประธานสองคณะนี้สองท่านผมจะขออนุญาตไปรับฟังข้อคิดเห็นนี้ไปนำเสนอท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านณัฐพล ศรีสุวรรณเพื่อที่จะขอทราบนโยบายและแนวทางการดำเนินการต่อไป ส่วนเรื่องที่3ผมถือว่าเป็นเรื่องทางวิชาการ เป็นเรื่องที่สำคัญ สภาการศึกษานั้น มีหนังสือมีงานวิจัยที่มีการขับเคลื่อนมาทำงานมาหลายปี และมีงานวิจัยที่ดีๆมากมาย แต่หลายเรื่องนั้นก็อยู่บนหิ้ง อยู่บนที่ชั้น อยู่ที่ห้องสมุด อยู่ที่เจ้าหน้าที่ อยู่ที่สำนัก อยู่ที่หน่วยงาน แต่ยังไม่สามารถที่นำงานวิจัยนั้นสู่การปฏิบัติได้ ผมคิดว่าผมจะเชิญชวนนะครับ เชิญชวนคนภายในสภาการศึกษาเองนะครับนำงานวิจัยนั้นลงไปปฏิบัติกับ หน่วยงานในพื้นที่ งานวิจัยที่บนหิ้งมาสู่การ implement ไปสู่การปฏิบัติต่อไป ส่วนกรอบที่4นั้นที่ ได้พูดคุยได้วางนโยบายและแนวทางการทำงานไว้ พัฒนาเด็กปฐมวัย ซึ่งการพัฒนาเด็กปฐมวัยนั้นมีพรบการพัฒนาเด็กปฐมวัยมีพุทธศักราช 2512 ซึ่งวันนี้มีคณะกรรมการนะครับพิจารณาเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว การประชุมเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ มีการตั้งอนุนะครับ ถึง 6 คณะด้วยกันนะอนุ 6 คณะนั้นเราก็นำเสนอท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านวิษณุเครืองามเพื่อแต่งตั้งนะครับคณะอนุกรรมการ เพื่อทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนงานของคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยต่อไปครับ ทุกภาคส่วนนะครับ จะมาสร้างพลังในการที่จะทำให้การศึกษานั้นมีชีวิตชีวา รู้สึกที่ร่วมกันว่าการศึกษานั้นไม่ใช่หน้าที่ของสภาการศึกษา การศึกษานั้นไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงศึกษา การศึกษานั้นเป็นหน้าที่ของคนทุกคน ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมครับ ว่าการศึกษานั้นเป็นต้นทางของการที่ทำให้คน มีคุณภาพที่ดี ประชาชนในประเทศไทยทุกคนได้มีศักยภาพ แล้วก็มีคุณภาพ มีเศรษฐกิจที่ดี มีรายได้ที่มั่นคง ต่อไปครับ สวัสดีครับ